เลยนะ หนูอิ่มไหม
แม่กินมาของนิชาก็ได้
แม่ปรุงนะคะ
แม่นิชากินผัก
เก่งมากเลยค่ะ
ว้าว เรามาอ่านเมนูกันไหม
ไม่
ไป วันนี้นิชาไม่ดูเมนูนิชากินอย่างเดียวเลยลูก ไหนพ่อดูเมนูไหม มีอะไรบ้างคะ
ไอติม
ไอติมลูก อันนี้อะไรนี่
นี่ไงไปปรุงกัน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อันนี้อะไรคะ อันนี้เขาเรียกว่าโบราณใช่ไหมลูก
โบราณ
ของหวานใช่ไหมนี่ โอเค
เอาไม่มีน้ำลำไย
อันนี้อะไรคะ
แม่ใส่อะไร
เอาแม่ไปใส่อะไรนะ ซอส
แม่สั่ง เดี๋ยวแม่
พริก
ไม่ได้ไปใส่พริก
เดี๋ยวแม่สั่งพริกอันนี้
แม่กินพริกจะเผ็ด
โอเค อันนี้เป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรนะ ส่วนมากจะเป็นไอเมนูหลังอาหารครับพี่น้องครับ เป็น
อันนี้ความสมมติผิด
เป็นไอศครีมเป็นส่วนใหญ่เนาะ นี่มาดูอันนี้ เคียมนายำนัว
เปิดได้แล้วลูก
อันนี้เป็นเกี่ยวกับยำนะพี่น้อง
แม่ใส่อะไร
เกี่ยวกับยำ
กะปิ
ว่าแม่นาไปใส่กะปิลูกเหม็นไหม
เหม็น
นิชาเหม็นไหมเหม็น มียำวุ้นเส้นหมูสับ100ยำรวมมิตร150ยำวุ้นเส้นทะเล130ยำหมูยอ100ยำทะเล130ยำมาม่าทะเล130ยำหอยนางรม120ยำไข่มดแดงยำไข่แดงเค็ม200นิชาแกกินอะไร
มีพริกด้วย
มีพริกด้วยมันเผ็ดไหม
เผ็ดนี่จะกินเผ็ด
ว่าอันนี้จะกินได้เลยลูกยังไม่โตยำหอยแครง100ยำกุ้งสด100เอ้าอันนี้ดูเอาเองนะพี่น้องนะนี่เดี๋ยวผมมาดูตัวนี้ก่อน
นี่หนาขึ้นนำไปจากโต๊ะค่ะลูก
อ้าวทำไมวันนี้ อันนี้มันอยู่ตรงนี้เยอะ
นั่งดีๆนั่ง
หรือว่าทั้งหมดนี่
กินผัก
ผักแบบไหนลูกกินผักขมไหมกินมะระไหมมะระก็มี โอ้นี่ชายกินเยอะ
เอาอีพ่อก่อนไม่กินเหรอ
เตี๋ยวเคียมนาแป๊บนึงครับ
ไออันหนูนั่ง
รายการเส้นเล็กมีใหญ่บะหมี่มีหยกวุ้นเส้นมาม่าโอ้เยอะเลยอันนี้นี่ชายกินมาม่าเหรอลูกมันร้อนไหม
ไม่ร้อน
เป่าหรือยัง
เอาไม่เป่า
ยังไม่เป่าโอเค
กินแล้ว
เตี๋ยวตีนวัวตุ๋นว้าวเช็ดไหมลูกนี่ทิชชู่มีอ่ะเช็ดนิดนึงเช็ดนิดนึงโอเคเดี๋ยวพ่ออ่านดูก่อนลูกพอดีว่าเผื่อมีใครอยากมากินด้วยนะครับเผื่อพ่ออยากมากินใหม่พ่อก็จะได้จำได้ว่าอันไหนน่ากินเตี๋ยวตีนวัวตุ๋นขาจักวัวเอ็นนะครับธรรมดา50พิเศษ60จัมโบ้70อันนี้ราคาเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเนื้อสดเนื้อตุ๋นหมูสดเนื้อรวมพี่น้องประมาณนี้อันนี้อ่านไม่หมดเนาะน่าจะดูได้อยู่นะครับเดี๋ยวยังไง นี่ เดี๋ยวผมฝากลิงก์ร้านเขาไว้ใต้คลิปด้วย อันนี้เตี๋ยวแนะนำหางบัวโอ้อันนี้100 150อันนี้ก็อร่อยอยู่นะผมลองไปแล้ว เกาเหลาพี่น้องอ่ะหมดแล้ว อันนี้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น ป้ายเดียวกัน นี่อะไรลูก อันนี้มีอาหารตามสั่งด้วยนะนี่ชายกินเป็นไหม
กินเป็น
ข้าวผัดกินเป็นเหรอคะ อันนี้ข้าวผัด
มีแตงด้วย
มีแตงด้วยอันนี้กินเป็นใช่ไหมลูก แล้วอันนี้ล่ะส้มตำ
มัน
มันเผ็ด
มันเผ็ดโอเคอันนี้ล่ะลูก มีกุ้งไหม กุ้งสดเขาเรียกอะไรผัดวุ้นเส้นกุ้ง
แล้วยำวุ้นเส้นทะเล
ผัดมาม่าผัดซีอิ๊ว คะน้าหมูกรอบอันนี้เป็นอาหารตามสั่งเนาะคะน้าไข่ดาวพี่น้องเอาตามนี้ตามนี้ อ่ะหมดแล้วยังลูกโอ้เลยอีกหลายใบเลย ไม่น่าอิ่มก่อนแน่นอนนี่ อันนี้ก็ยำไปแล้วเนาะมันซ้ำกับอ้าวอันนี้มีเครื่องดื่มนี่ชายจะกินอะไรเครื่องดื่ม กินอะไรคะ มีกาแฟมีชามีโกโก้โอวัลตินแดงโซดาโอเลี้ยงโค้ก โอเคเช็ดก่อน เดี๋ยวมันจะติดแก้มโอเค อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะนะนี่ให้ดูประมาณนี้นะครับมันจะมีเมนูอยู่ ก็ทั่วไปนะครับมีชามีโกโก้โอวัลตินโค้กเป๊ปซี่น้ำเปล่าเบียร์ก็มีตัวนี้อ่ะเบียร์มี อันนี้ โอไอศครีมเสร็จแล้วกินได้ใช่ไหมลูกกินได้ กินได้เดี๋ยวมาดูนิชากินกัน นี่นิชากิน กินลูกไม่ใช่อ้าปากโอเคเดี๋ยวกินกันเลยเนาะ โอเคกินกันเลยค่ะ กินคำโตไหม
นิชาเคี้ยว
นิชาเคี้ยวอยู่ คำโตไหมลูก ว้าว ของพ่อกินอะไรของพ่อกินเส้นหมี่ใช่ไหมคะ เว้ยนิชา เดี๋ยวมันติดคอ เดี๋ยวติดคอค่ะ บ่ากินต่อค่ะกินต่อ
หิวน้ำ
อยู่น้ำกินน้ำค่ะ
ไม่อันสงกรานต์มันไม่กล่อง
เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนเนาะ
มักบืนมากเลยนะ
กินด้วยกันอัน ต่อดีนี่ค่ะ
เจอข้าวเหนียวไหม ไม่พูดหลายไปยัง
ว่าเดี๋ยวกินก่อนค่อยคุยกันนะลูกนะ
มาตอนนั้นข้าวเหนียว
ไหนไปดูสิ มันมีอะไรบ้างลูก นี่ถามว่ามีอะไรบ้างนะ
ข้าวสองนี่ด้วย
สอง
ช็อกโกแลต
เนี่ยช็อกโกแลตปะกินรสยัง
โอ้ย มา เพื่อนให้น้ำน้อยไปนิดนึง
กันนี่มา เอาบ่นี่
หรือวันนี้หิวก็ไม่รู้นะ
ไม่เคยได้กินไหมล่ะ
หืม โอ้ยผมสวดสิได้กินกับผู้แล้วแปะเที่ยงเปียน จัดของเก็บของเก็บหยังแล้วก็ได้กินปลาอยู่แต่ก็กินบ่เหมือนดอก
ไข่หมอกับบ่หลอนนอน
ไอ้
ก็หน่อยฮะ
นมจีนเอ้ยเอ้ยอิ่มย้อนนมจีนเพราะ ที่แม่เฮ็ดน้ำยาแซ่บ
กระถินเฮ็ดปะ
อืม
รู้สึก
แต่ว่าบอกเพิ่นลดอัน โตโตะนี่เลยอายิโนะโอโตะนะ จนแสบคอ แสบน้ำอันนั้นล่ะครับหลักๆเลย
กระถินเฮ็ดแซ่บอยู่อันน้ำขนมเสร็จรสนี่เอาไป ขายได้เลย
เอาที่อยู่
อ่ะ อุ๊ยใครได้อะไรมาอีกนี่ใครได้อะไรมาลูก ไหนดูชิ
นานา
โอ้นี่ชาทาแป้งเหรอคะ ว้าวอันนี้มันเป็นไอศครีมมันไม่ใช่แป้ง มันเย็นไหม เย็นไหมคะ มาเย็นนั่นเย็นจริงๆเลยลูกมาเดี๋ยวชิ ไหนเอาแก้บอกชิ
ยำ
เฮ้ยเย็นไหม เย็นไหมคะว้าวเย็นจริงๆโอเค มันอร่อยไหมลูก ว้าวโอ้
เดี๋ยวตีเครื่องรถรอก่อน ร้อน
ดูสิดูสิ
เปิดนี่ให้หน่อย
เปิดให้หน่อยแม่นาเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
กินกับรถนะลูก
เปิดหน่อยข้างในมีอะไรแม่นาเปิดให้หน่อย
แม่อยากไป
เปิดไหนเปิดดูสิเปิดดูสิ
หน่อยจ้า
เปิดดูสิเดี๋ยวพ่อดูด้วยอ่ะพ่อดูด้วย ใครกินฝา อ่ะเปิดตรงนี้
แทนจ้ะ
โอเคเปิดได้ค่ะเปิดได้ค่ะ
ช้อน
ช้อนโอเค อ่ะดูข้างในด้วยกัน พ่อดูด้วยลูกพ่อดูด้วย เปิดตรงนี้
มีช้อนด้วย
เอามีช้อนด้วยนิชาเปิดสิ โอ้มันงัดยากต้องให้ผู้ใหญ่งัดไหม มาพ่องัดให้ นี่นิชาเปิดตรงนั้นค่ะ ตืดตืดตืดโอ้ยงัดยากจริงๆต้องให้ผู้ใหญ่งัดลูกอันนี้ โอเคได้แล้วค่ะ
เปิด
เองได้ไหม ว้าวว้าวเก่งมากเก่งมาก
แกะเยอะๆ
เก่งมากค่ะ
แกะเยอะ
ว้าวใส่เยอะๆ โอเคอ่ะดึงลูก
ไม่สามารถ
โอเค ว้าตรงนี้ค่ะ โอเค ใครกินก่อน
ๆไม่ได้กิน
ให้ใครกินก่อนเลยพ่อกินก่อน ไม่ใช่กินก่อน <laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยมากโอเค ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เคียมนานะครับเอ้ยใช่ไหม เคียมนาพี่น้องที่ หนองบัวเด้อวันนี้รถเยอะนิดนึงในช่วงเที่ยงนะครับคนมาทานข้าวกันนะครับข้างในร้าน ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงอิ่มแล้วเดี๋ยวมาใหม่ใน รอบต่อไปพี่น้องครับรอบนี้ไม่ค่อยได้มาทำคอนเทนต์เท่าไหร่นะครับช่วงหลังสงกรานต์ก็แวะมา ทำคอนเทนต์นิดนึงนะครับ โอเคครับ
เสร็จแล้วค่ะ ไปลูกไป
เรียบร้อย
เอเซสซอรี่พ่อก่อน
ไปกันเถอะ ไปกันเถอะค่ะปึง เรียบร้อยแล้วลูก
กินสองอันแล้วก็หมด
กินสองอัน แล้วก็ขี้ยากโอเคเดี๋ยวเรามาแล้วก็ต้องถ่ายป้ายเขานิดนึงพี่น้องครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าอยู่เคียมนานะพี่น้องนะตรงนี้คือเคียมนาทางจาก หนองบัวได้พี่น้องอันนี้คือป้ายเนาะ นะครับมีร้าน เคียมนาอ่ะเตียวหางวัวตุ๋นร้านเดียวกันได้พี่น้องเด้อ โอเคครับ